เย้ สวัสดีครับทุกคน พี่เล็กจาก TheLittleGym เองครับ วันนี้พี่เล็กมีท่าออกกำลังกายสำหรับเด็กวัย 4 เดือนถึง 10 เดือน หรือว่ามากกว่านั้นน้อยนึงก็ได้นะครับ มาแนะนำกันครับ 2 ท่าด้วยกัน เป็นท่าออกกำลังกายของช่วง upper body ครับ ก็คือแขนแล้วก็หัวไหล่นั่นเอง ท่าแรกเลยครับ เรียกว่าท่า Butterfly ครับ ผีเสื้อ ก็คือวิธีการจับนะครับ ผู้ปกครองจับไปที่ข้อศอกน้องครับ แล้วก็ผู้ปกครองนั่งขัดสมาธิเหมือนเล็กก็ได้ครับ น้องอยู่บนตักหรือท่านั่ง หรือเด็กจะยืนก็ได้นะครับ ได้ 2 แบบเลย ทีนี้จับข้อศอกไปแล้วผู้ปกครอง roll ข้อศอก จับไปที่ข้อศอก roll หัวไหล่น้องครับ หมุน forward ภาพเหมือนการว่ายน้ำท่า Butterfly เลยนะครับ เห็นไหม มี Butterfly มี forward stop แล้วก็ไป backward ด้วยครับ จับไปที่ข้อศอก หมุนหัวไหล่น้องออกมาไปด้านหลัง เห็นไหมครับ อีกทีนึงนะครับ จับไปที่ข้อศอกน้องครับ บินเหมือน Butterfly เลย หมุน หมุนหัวไหล่ด้วยการจับข้อศอกด้วยแรงที่ผ่อนคลายไม่กระชากไม่กระตุกนะครับผม มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังด้วย โอเค นี่คือท่า Butterfly และท่าที่สองครับ ชื่อว่าท่า Crawl Stroke ครับ หรือว่าการว่ายน้ำนั่นเอง ผู้ปกครองมือหนึ่งโอบไว้ที่หน้าอก หรือว่าพุงของน้องครับ อีกมือหนึ่งจับไปที่แขนตรงข้อศอกนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำครับ ไปทีละข้างก่อนครับ นี่เห็นไหมครับ ว่ายน้ำออกแรง row ตรงหัวไหล่ของน้องด้วยการจับข้อศอกครับ มี forward แล้วก็มี backward ด้วย แล้วก็มีสองข้างเลยครับ ซ้ายแล้วก็ขวาครับ ขวาแล้วก็ซ้ายครับ นี่จับข้อศอก หมุนเหมือนว่ายน้ำนะครับ ท่า Crawl Stroke มี forward มี backward ด้วย โอเค นั่นคือท่า Crawl Stroke ครับ ทีนี้เหมือนเดิมครับ เราจะเอาสองท่านี้มารวมกันครับ เริ่มท่าแรกนะครับผู้ปกครองนั่งให้สบาย เด็กๆจะยืนหรือจะนั่งก็ได้ จับไปที่ข้อศอกครับ Butterfly หมุนหัวไหล่น้องด้วยแรงที่ผ่อนคลายครับ แล้วก็ stop Crawl Stroke อันนี้ไปทีละข้างแล้ว โอเค ไปทีละข้างแล้ว เหมือนเดิมนะครับ อาการที่เกิดขึ้นครับ ถ้าเป็นน้องคนจริงๆ อาจจะมีการยื้อแรงกับผู้ปกครองครับ ดังนั้น นั่นคือเรื่องดีนะครับ เพราะว่าก็คือน้องได้ work out มากขึ้นไปอีก ได้ออกแรง ได้ออกน้ำหนักแขนตัวเองมากขึ้นไปอีก ทำให้แข็งแรงขึ้นไปครับ ทีนี้ นี่คือประโยชน์ของท่า Butterfly แล้วก็ Crawl Stroke นะครับ ก็คือให้น้องมีแขนแล้วก็ upper body ที่แข็งแรง มันจะไปช่วยน้องในเรื่องของการบางทีนะครับ เด็กๆที่กำลังจะคลานครับ เขายังไม่มี movement ที่จะไปข้างหน้า หรือว่าไม่มีแรงพอที่จะขยับกระตึกตัวเองให้ดัน push ขึ้นหรือว่าคลานได้ท่านี้ก็ไปเสริมสร้างให้เขาตรงนั้นแข็งแรงแล้วก็มี feeling ของการขยับมือเพื่อจะคลานครับเห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ2ท่านะครับ Butterfly กับ Crawl Stroke โอเค อย่าลืมนะครับผู้ปกครองลองเอาไปฝึกดูกับน้องๆนะครับ แล้วก็ฝึกบ่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเจอกันที่ TheLittleGym นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ